บทที่ 24 ลุงจรจะไปวิตกอะไร ในเมื่อคุณหญิงกับคุณใหญ่ท่านยังอยู่ ท่านเป็นคนรักความยุติธรรม ตัดสินอะไรก็ต้องตัดสินอย่างเป็นธรรม คงไม่ให้ใครมาใหญ่ในบ้านของท่านหรอก ปัญญาปลอบ แต่คุณโป้งอย่าลืมนะครับ ว่าพวกลุงกับคุณฮันนี่ ฐานะความเป็นอยู่กันคนละชั้นกัน โป้งว่าลุงจรอย่าเพิ่งวิตกไปเลย บางทีคุณเล็กของลุงจรอาจตาสว่างขึ้นเสียก่อนก็ได้ คราวนี้ปลอบเบาๆ แล้วก็หัวเราะอย่างขบขัน นายจรพลอยหัวเราะไปด้วย งั้นลุงจะคอยภาวนา ขอให้เป็นอย่างที่คุณโป้งว่า ลุงจรต้องบอกให้ทุกคนสวดมนต์ภาวนาด้วย จะได้ขลัง เวลาทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำ แผ่กุศลไปให้เจ้าบุญนายกรรมด้วยยิ่งดี โป้งว่าจะต้องได้ผลแน่ๆ โป้งไปละจ้ะ ปิดท้ายด้วยการลานายจร และลุงจะเอาปิ่นโตไปส่งนะครับ จ้ะ ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ ปัญญาตอบ พอออกจากบุษราคัมมาแล้ว ก็เกือบจะเผลอผิวปากออกมา ด้วยอารมณ์แจ่มใส เมื่อมั่นใจว่าเดี๋ยวมาลาตีจะต้องมีเรื่องตัดพ้อ ต่อว่าหรือสอบถามแสนสวงเกี่ยวกับเธอแน่ เมื่อกี้ถ้ากรีดออกมาได้ นางงิ้วคงทำแล้ว เจ้าหล่อนคงอัดอั้นตันใจพิลึก ที่เอะอะอะไรก็ออกมาตรงนั้นไม่ได้ ดีไม่ดีเดี๋ยวคุณใหญ่ออกมาได้ยินเข้า คาดคะเนอย่างมั่นใจ แล้วก็คิดต่อไปว่า ถ้าเข้ามาฉีกเนื้อเราได้ หล่อนคงทำแล้ว แต่ใครจะยอม ไม่ฉีกตอบก็จะแกล้งยั่วให้เป็นบ้าไปเลย ด้วยการร้องไห้ให้คุณแสนสวงช่วย คุณเล็กขาช่วยโป้งด้วย นางปริมกับนางปราง มองปัญญาอย่างนึกขำ เมื่อแลเห็นเดินยิ้มเข้ามา เข้าใจว่าคุณหญิงกับคุณใหญ่คงชมอะไร คุณหญิงท่านว่ายังไงบ้างล่ะ คุณหญิงกับคุณใหญ่บอกว่ากำลังอยากทานอยู่พอดีค่ะ แต่ไม่กล้าบอกเพราะเกรงใจ เราคงบอกท่านสิว่าเป็นคนแนะนำแม่กับป้าถึงได้หน้าบานกลับมา มารดาเดาเสียงปนหัวเราะ โป้งหน้าบานเหรอคะ ยกมือลูบหน้าตัวเอง ผู้เป็นป้าจึงตอบแทน ใช่แล้ว แม่เขาทายถูกหรือเปล่าล่ะ ไม่ถูกค่ะ ความจริงโป้งไม่ได้หน้าบาน โป้งเพียงแต่ขำอะไรนิดหน่อย ขำอะไร นางปริมรีบถาม ขำนางเอกงิ้วของคุณล้าน เอ้ย คุณแสนสวงค่ะ บอกตามตรง ไปขำเขาเรื่องอะไร ไปต่อปากต่อคำอะไรกับเขาหรือเปล่า นางปริมจัดแจงถามอย่างไม่สบายใจ เปล่าค่ะ แม่คิดว่าโป้งเป็นเด็กที่ชอบหาเรื่องทะเลาะต่อปากต่อคำกับใครๆเหรอคะ คนอย่างโป้ง เมื่อใครไม่มาพูดว่าอะไรโป้ง โป้งก็ไม่พูดหรอกค่ะ พูดคล้ายน้อยใจมารดา ป้าจึงตัดบทด้วยการถาม ไปพบที่ไหนล่ะ บนตึกหรือ พบตรงลานเฉลียงหินอ่อนหน้าตึกค่ะ ตอนโป้งจะกลับ แต่คุณแสนสวงกับแฟนเพิ่งมา แล้วโป้งทักทายคุณเล็กหรือเปล่า นางปริมกลัวลูกสาวจะไม่ยอมทักทายแสนสวง ทักสิคะ แล้วก็ขอบคุณเธอ ตามที่แม่กับป้าบอกด้วย โป้งไม่ลืมหรอกค่ะ พอได้ยินคำตอบของลูกสาว นางปริมก็จัดแจงมองอย่างสำรวจตรวจตรา พลางถามอย่างตรงไปตรงมา เราเจ้าเล่ห์อะไรอีก แม่บอกแล้วไม่ใช่หรือว่าเกลียดเด็กเจ้าเล่ห์มารยา โป้งไม่ได้เจ้าเล่ห์อะไรนี่คะ ความจริงพอโป้งไหว้คุณเล็กของแม่แล้ว โป้งก็จะกลับ แต่คุณเล็กมาพูดโน่นถามนี่โป้งเอง ทั้งที่โป้งก็ไม่ได้อยากพูดด้วยนักหรอก เพราะแฟนคุณเล็กเกาะคุณเล็กแจ แล้วก็มองโป้งราวกับจะกินเลือดกินเนื้อ ราวกับใครเขาจะไปแย่งแฟนตัวอย่างนั้นแหละ โป้งน่ะทำใจเย็นๆ เห็นเป็นเรื่องขบขันเสียนะคะ แม่ยังมาว่าโป้งอีก เมื่อลูกสาวต่อว่าอย่างน้อยใจ นางปริมก็เริ่มพูดเสียงอ่อนลง เอาล่ะ เมื่อเราไม่ได้ไปต่อปากต่อคำอะไรกับคุณแฟนคุณเล็ก ก็แล้วไป ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าเถิด เท่าที่บอกเช่นนี้ก็เพราะเวลาไปที่บ้านบุษราคำแล้ว ไปพบคุณหญิงหรือคุณใหญ่ ปัญญาจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้แลดูหน่อย โดยเฉพาะจะนุ่งกระโปรงแทนกางเกงเป็นส่วนใหญ่ ปริมก็ยังไม่ทันไร แอบไปเอ็ดลูกมันแล้ว ทั้งที่มันไม่ได้ไปมีเรื่องมีราวอะไรกับคุณแฟนเล็กแฟนคุณเล็กอีก นางปรางตำหนิน้องสาวไกลๆ เมื่อหลานสาวขึ้นไปข้างบนแล้ว ถึงไม่มีเรื่อง ฉันก็กลัวมันจะไปแกล้งแฟนคุณเล็กของเขาอย่างอื่นนะสิ วันงานพี่ปรางเห็นฤทธิ์หลานสาวแล้วว่าเป็นยังไง หรือว่าไม่เห็น ทำไมพี่จะไม่เห็น ในวิดีโอก็ออกเห็นชัดว่าคุณเล็กน่ะ มองเจ้าโป้งตาแทบไม่กระพริบ ก็เพราะเจ้าโป้งของพี่ปรางมันชะม้อยชะไม้ชายตาให้นะสิ ไอ้เรื่องเนี้ยเลิกโทษลูกมันสักทีเถอะ โป้งมันทำอย่างนั้นเฉพาะกับคุณเล็กเมื่อไหร่ มันกวาดตาไปทุกคนตามที่ครูเขาสอน พี่ปางก็เลี้ยงเจ้าโป้งมันมาแต่เล็กแต่น้อย เช่นเดียวกับฉัน ไม่รู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของเจ้าโป้งมาเลยหรือว่ามันร้ายกาจแค่ไหน มันก็ร้ายแบบเด็กที่ไม่ยอมแพ้ใครของมัน พี่ไม่คิดว่ามันจะเป็นผู้หญิงเจ้าเล่ห์มารยา แย่งแฟนคนอื่นเขาอย่างที่ปริมคิดหรอก นางปรางพูดอย่างเคืองน้องสาว พี่ปราง นางปริมอุทานอย่างตกใจ พร้อมทั้งชี้แจงให้พี่สาวเข้าใจเสียงอ่อนโยน ด้วยรู้ว่าเคืองหล่อน เรื่องไปแย่งแฟนใครฉันไม่เคยคิด แล้วก็รู้ว่าโป้งมันเป็นเด็ก ไม่สนใจเรื่องนี้ ฉันกลัวแต่ว่ามันจะแกล้งให้คุณเล็กกับแฟนของเธอ มีปากมีเสียง โกรธเคืองกันต่างหาก เมื่อผู้ใหญ่โง่ให้เด็กมันแกล้งได้ จะไปว่ามันก็ไม่ถูกนัก นางปรางพูดเสียงเยาะ เป็นการเยาะไปถึงมาลาตีมากกว่าเยาะแสนสวง นางปริมเกือบจะหัวเราะออกมา พอนึกขำพี่สาวที่เข้าข้างปัญญาซึ่งไม่ต่างไปกว่านายอาจ แต่ก็ไม่กล้าหัวเราะ เพราะเดี๋ยวพี่สาวจะเคืองอีก ระหว่างที่เดินเข้ามาด้วยกันในตึก มาลาตีก็ปล่อยแขนแสนสวง พร้อมทั้งพูดถึงปัญญาอย่างตำหนิด้วยความจริงชัง แอบเอานามสกุลของคนใหญ่คนโตเข้ามาใช้ แต่ยังไงยังไงสันดานไพร่มันก็โผล่ออกมาให้เห็นอยู่ดี ฮันนี่พูดถึงใคร ถามเสียงขม ใบหน้าเคร่ง ก็นางเด็กก้นซอยเมื่อกี้ไงคะ กระแทกเสียงตอบ ถ้าหมายถึงปัญญาแล้วก็ เด็กเขามีชื่อ ผมไม่อยากได้ยินฮันนี่พูดถึงใครแบบนั้น แสนสวงพูดตรงๆ เพราะถ้าคุณหญิงมารดาหรือพี่สาวคนโตของเขาได้ยินเข้า จะต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน โดยเฉพาะนางเด็กเมื่อกี้ใช่ไหมคะ ถามเสียงเครือ มองแสนสวงอย่างน้อยใจ ทั้งเน้นคำว่า นางอย่างท้าทาย จงใจ แสนสวงหน้าตึง เน้นเสียงตอบ ใช่ ทั้งบอกให้รู้เป็นการเตือน ทั้งคุณแม่และพี่ใหญ่รักและเอ็นดูปัญญามาก ถ้าได้ยินฮันนี่เรียกเธออย่างนั้นอาจจะไม่ค่อยพอใจ รวมทั้งสวงด้วยเหรอคะ ผมไม่อยากทะเลาะกับฮันนี่ ฮันนี่จะมากราบคุณแม่กับพี่ใหญ่ไม่ใช่เหรอ นั่งในห้องรับแขก ก่อนผมจะไปเรียนคุณแม่ นั่งในห้องรับแขกก่อน เดี๋ยวผมจะไปเรียนคุณแม่ เดินนำหน้าเธอไปยังห้องรับแขก แล้วก็เดินออกไปจากห้องนั้น เพื่อไปพบคุณหญิงมารดา มาลาตียืนฮึดฮัดขัดเคืองอยู่คนเดียว แล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งบนโซฟาเต็มแรง เป็นการประชดเจ้าของ ทองก้อนนำน้ำผลไม้คันเข้ามาวางให้อย่างนอบน้อม เมื่อเห็นมาลาตีนั่งไขว่ห้าง หน้าปึ่งก็รีบเลี่ยงไป พลางคิดไปถึงนายหนุ่มอย่างเสียดาย คุณเล็กน่ะหล่อก็หล่อรวยก็รวยนิสัยก็แสนจะดีมีแฟนสักคนจะหาให้ดีกว่านี้ ที่สวยก็เพราะแต่งหน้าทาปากหรอกแต่นิสัยน่ะไม่ไหว ไหน มานี่ก่อนสิ มารตีเรียกอย่างวางอำนาจก่อนที่ทองก้อนจะออกไป ดังนั้นหล่อนจึงต้องมานั่งพับเพียบ รอฟังว่ามาราตีจะพูดด้วยความอึดอัด จะพูดอะไรด้วยความอึดอัด ฉันมีอะไรจะถามแกหน่อยฉันอยากรู้ว่านางเด็กนั่นมันมาที่นี่บ่อยหรือ ความจริงทองก้อนรู้ว่ามาราตีถามถึงใครแต่ก็แกล้งตีหน้าซื่อๆทำเป็นไม่รู้ย้อนถามอย่างงงๆก็นางเด็กก้นซอย กระแทกเสียงตอบอย่างมีอารมณ์ พิลึกเรื่องอะไรไปเรียกคุณโป้งอย่างนั้นอยากให้คุณหญิงหรือคุณใหญ่ได้ยินนักในเมื่อท่านรักและเอ็นดูของท่าน คิดอยู่ในใจอย่างนึกขวางแทนปัญญา นางเด็กก้นซอย ทองก้อนพึมพำเบาๆอย่างงงๆเช่นเดิม ฉันหมายถึงนางเด็กที่มันมาเมื่อกี้ทีนี้รู้หรือยังคนใช้บ้านนี้โง่จริงๆอย่างนี้อยู่ที่บ้านฉันไม่ได้จะบอกให้รู้ มีเจ้านายทำตัวเป็นผู้ดีแปดแสแรกก้าวไม้คานแบบเนี้ยจ้างเดือนละเท่าไหร่นางทองก้อนก็ไม่เอา อยากพูดออกมาดังๆหากเป็นไปได้ อ๋อคุณปัญญาคุณโป้งนั่นเหรอคะ ทำเป็นเพิ่งรู้ นั่นแหละที่มันมาที่นี่บ่อยๆหรือ ค่ะ มันมาทำไม เท่าที่ดิฉันทราบเธอมาตามคำสั่งของคุณหญิงท่านหรือไม่ก็คุณใหญ่ บางทีทางบ้านเธอก็ทำของว่างมาให้ท่านคงเป็นการตอบแทนความเมตตารักใคร่ของคุณหญิงคุณใหญ่และทุกๆคนที่มีต่อคุณโป้งกำมังคะ นางเด็กนั่นมันคงขี้ประจบสิ เรื่องนี้ดิฉันไม่ทราบค่ะ เอาล่ะไปเถอะ ไล่อย่างไม่พอใจ ทองก้อนโล่งอกและคิดว่าเท่าที่มาลาตีไม่ได้สอบถามอะไรตนอีกก็เพราะเกรงว่าแสนสวงจะไม่ได้ยินเข้าเท่านั้นเอง ส่วนแสนสวงหายไปครู่ใหญ่จึงได้กลับออกมาบอกมาลาตีว่า ได้เวลาอาหารกลางวันพอดีคุณแม่กับพี่ใหญ่ให้มาชวนฮันนี่ไปร่วมโต๊ะด้วย มาลาตียิ้มได้ทันควัน ทันทีที่วันนี้เป็นครั้งแรกที่คุณหญิงชื่นหทัยเอ่ยปากให้ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันด้วยสวงนำฮันนี่ไปสิคะ บอกเสียงแจ่มใส พลางลุกขึ้นยืนเกาะแขนแสนสวง เมื่อเขานำเธอเข้าไปยังห้องอาหาร มาลาตีก็ปราดเข้าไปคุกเข่ากราบที่ตักของคุณหญิงและคุณใหญ่ด้วยกิริยาอ่อนช้อย ต้องการเรียกคะแนนให้เพิ่มขึ้น แต่คุณใหญ่ลอบยิ้มอย่างนึกขำ เหมือนกำลังดูละครตลก นั่งสิจ๊ะ คุณหญิงบอก ขอบพระคุณค่ะ กล่าวขอบคุณอย่างอ่อนหวาน ก่อนที่จะทรุดตัวลงนั่งข้างแสนสวง ลำไยจัดแจงตักขนมจีนที่ตัดไว้ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว ใส่จานให้คุณหญิง คุณใหญ่ แสนสวงและมาลาตี ครั้งแรกความปลาบปลื้มทำให้มาลาตีลืมคิดถึงปัญญา จนกระทั่งคุณใหญ่ได้พูดว่า ขนมจีนซาวน้ำชาววังของแม่ปริม เขาอร่อยมาก แล้วก็ไม่ค่อยมีใครทำขาย ลองทานดูสิ หูของมาลาตีแว่วเสียงของปัญญาทันที แม่กับป้าให้นำขนมจีนซาวน้ำชาววัง กับคุกกี้กุ้งแห้ง คุกกี้มะพร้าว มาให้คุณหญิงท่าน คุณใหญ่ คุณกลาง แล้วก็อาจารย์รวม4ท่านค่ะ ร้ายนักนะ อีเด็กเปรต นึกหรือว่าฉันจะชอบกินของสวะสวะของแก คิดด้วยความแค้นใจที่ปัญญาชิงพูดกันท่า ราวกับรู้ว่าเธอจะได้รับการชวนให้ร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกลางวันด้วย ฮันนี่ต้องขอประทานโทษด้วยค่ะ ขนมจีนกับฮันนี่ไม่ค่อยถูกโรคกัน ทานทีไรจะต้องท้องเสีย จนฮันนี่เข็ดไม่กล้าทานค่ะ นั่นคงเป็นเพราะขนมจีนไม่สะอาดกระมัง นี่เขาซื้อมาแล้วเขามานึ่งอีกที เพราะฉะนั้นของเขาสะอาด ที่นี่ทานกันไม่มีใครท้องเสีย คุณใหญ่พูดยิ้มยิ้มแล้วก็ถามน้องชาย เล็กล่ะ ทานได้หรือเปล่า ได้ครับ เห็นคุณแม่กับพี่ใหญ่ พี่กลางชมกันอยู่บ่อยๆ ก็เลยอยากทานบ้าง แสนสวงรีบบอกเสียงอ่อนโยน งั้นฮันนี่ทานข้าวผัดได้ไหม จะทานข้าวผัดกุ้งหรือไก่ หมูก็ได้ จะให้แม่แววผัดให้ คุณใหญ่ถาม ส่วนคุณหญิงได้พูดขึ้นลอยๆว่า ฉันหิวแล้ว ขอลงมือก่อน เชิญคุณแม่เถิดค่ะ คุณใหญ่บอกคุณหญิงมารดา แล้วก็หันมาถามมาลาตีในฐานะเจ้าของบ้าน ลองคิดดูก็แล้วกันว่าจะทานอะไร ความจริงฮันนี่ยังไม่หิวเท่าไหร่หรอกค่ะ เพราะเมื่อตะกี้แวะทานเค้กกับไอศครีมมาแล้ว งั้นทานผลไม้ไปพลางๆก็แล้วกัน ลำไยไปยกถาดผลไม้มาด้วย คุณใหญ่สั่งสาวใช้แล้วก็ลงมือรับประทานโดยมีแสนสวงรับประทานด้วย ทั้งคุณหญิงคุณใหญ่หรือแม้แต่แสนสวงเองก็พอจะรู้ว่าเท่าที่มารตีไม่ยอมรับประทานขนมจีนสาวน้ำชาววังก็พอรู้ว่าเป็นของที่บ้านปัญญานำมาให้ อีกครู่หนึ่งลำไยก็ยกถาดผลไม้ที่มีทั้งส้มองุ่นแอปเปิ้ลกล้วยหอมมาตั้งไว้บนโต๊ะนอกจากนี้ยังมีจานผลไม้ที่ปอกเสร็จแล้วเช่น มะละกอส้มโอและแตงโมมาวางด้วย ทานไปพลางๆก็แล้วกัน คุณใหญ่บอกส่วนคุณหญิงไม่ได้พูดอะไรคงนั่งรับประทานขนมจีนซาวน้ำชาววังของท่านอย่างอร็ดอร่อยแสนสวงจึงบอกคนรักของเขาเบาๆฮันนี่ทานผลไม้สิ ขอบคุณค่ะ หญิงสาวตอบขอบคุณทั้งคุณใหญ่และคนรักพร้อมกัน ทั้งรู้สึกอึดอัดไม่ค่อยพอใจคุณหญิงชื่นหทัยที่รู้สึกว่าจะเฉยเมยกับเธอ และแล้วความรู้สึกอันนั้นของมารตีก็เพิ่มขึ้นเมื่อคุณหญิงถามลูกสาวลูกชายของท่าน เป็นยังไงขนมจีนของแม่ปริม อร่อยเหมือนเดิมค่ะ อร่อยมากครับ ฮันนี่หมั่นไส้แสนสวงเสียยิ่งนักเมื่อเขาตอบเช่นนั้น นางแม่กับนางป้าของนางเด็กก้นซอยมันทำของกินส่งมาให้เรื่อยๆมันคงใส่เสน่ห์ยาแฝดเข้ามาด้วยกระมังถึงได้พากันชื่นชมพวกมันนัก ค่อนว่าอยู่ในใจ เมื่อกี้เล็กพบเยโป้งหรือเปล่าคงจะสวนกันกระมัง มือที่ถือส้อมจะจิ้มมะละกอของมารตีชะงักนิดหนึ่งเพราะคำถามของคุณหญิงที่ถามแสนสวง พบครับตอบตามความจริง ได้เยโป้งขอบคุณเล็กหรือเปล่ามาขอบคุณแม่กับใหญ่ แม่เลยบอกว่าต้องไปขอบคุณคุณเล็กเพราะเรื่องทั้งหมดเล็กเป็นผู้จัดการให้ทั้งหมด ขอบคุณแล้วครับ เห็นว่าทุกครั้งเห็นว่าทุกคนทั้งขอบคุณและเกรงใจ คุณใหญ่บอกยิ้มยิ้ม โอ๊ยไม่มีเรื่องอื่นคุยกันแล้วหรือยังไงพูดถึงแต่เรื่องครอบครัวของนางเด็กนั่น มารตีขุ่นขวางไปหมดทุกคน เล็กเติมอีกไหม พี่สาวถามเมื่อเห็นน้องชายรับประทานหมดจานแล้ว เติมอีกก็ได้ครับ ลำไยได้ยินเช่นนั้นก็รีบตักขนมจีนมาเพิ่มให้ชายหนุ่ม เย็นนี้สงสัยว่ากลางจะกินขนมจีนแทนข้าว คุณใหญ่พูดถึงลูกสาวคนรองด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม โธ่เอ้ย มันจะอร่อยนักหนานะก็แค่ขนมจีนซาวน้ำใส่กุ้งสดแทนกุ้งแห้ง แล้วก็ทำแค่เนี้ย ไม่เห็นว่ามันจะยากเย็นอะไร มันใส่ผงเสน่ห์เข้าไปด้วยกระมัง มาลาตีค่อนและนึกดูแคลนขนมจีนซาวน้ำชาววังของนางปริม ทั้งนึกเสียดายว่าเมื่อกี้เธอควรรับประทานตามคำชวนจะได้แกล้งติ พร้อมกันก็นึกขวางแสนสวงว่าเขาเอาใจคุณหญิงมารดากับพี่สาวทำเป็นอร็ดอร่อยไปได้ ท่าทางน่าอร่อยนะคะ เสียดายที่ฮันนี่ไม่ถูกโรคกับขนมจีน ความจริงก็ดูง่ายๆ พูดเบาๆกับคนรัก คุณใหญ่ได้ยินเข้าจึงพูดว่า ใช่ ดูง่ายๆอย่างฮันนี่ว่า แต่ลองให้แม่แววที่เป็นแม่ครัวทำ รสยังสู้รสของแม่ปิมแม่ปรางไม่ได้ มันก็น่าแปลกเหมือนกัน แม่แววเคยลองทำเหรอครับ จ้ะ แต่ก็สู้ของแม่ปริมกับแม่ปรางไม่ได้ เรื่องกับข้าวขนมนี้น่ะ พูดกันไปแล้วใครๆก็ทำได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยแค่ไหน ไม่อย่างนั้นเวลาออกไปทานอาหารนอกบ้าน ก็คงจะไม่เลือกร้านกัน คุณใหญ่นึกขวางมาลาตีที่วางตนเป็นศัตรูของปัญญาและทุกคนในครอบครัว ทั้งที่ความจริงแล้วไม่เคยมีใครทำอะไรให้ ครั้งนั้นก็เป็นที่รู้กันอยู่ว่ามาลาตีเป็นผู้ผิดไม่ใช่ปัญญาและยังไปพูดจาดูถูกเหยียดหยาม มาลาตีมีสีหน้าเจื่อนไปและอยากจะลากลับเสียเดี๋ยวนั้น แต่ไม่อาจทำเช่นนั้นได้ ในเมื่อแสนสวงก็กำลังรับประทานอาหารอยู่ จึงจำต้องทนต่อไป เมื่อการรับประทานอาหารสิ้นสุดลงแล้ว มาลาตีก็รู้สึกโล่งอก โดยเฉพาะเมื่อประมุขของบ้านบุษราคำพูดกับเธอว่า เดี๋ยวฉันต้องขอตัวพักผ่อน คุยกับคุณเล็กเขาก็แล้วกัน ค่ะ ตอบรับอย่างนอบน้อม ลำไยยกถาดผลไม้ไปที่ห้องรับแขกด้วย คุณใหญ่สั่งสาวใช้ บอกให้รู้ทางอ้อมว่ายังคนต้อนรับมาลาตีในฐานะแขก ขอบพระคุณค่ะ ฮันนี่ทานอิ่มแล้ว หญิงสาวกล่าวขอบคุณ ไม่ทันเฉลียวใจคิด ไม่เป็นไรหรอก ทานไปนิดเดียว เผื่อต้องการอะไรให้คุณเล็กเขาบอกลำไยก็แล้วกัน ค่ะ ฮันนี่จะดื่มอะไรไหม แสนสวงถามคนรักของเขา เมื่อเดินมาที่ห้องรับแขก ขอกาแฟสักแก้วก็แล้วกันค่ะ แสนสวงพยักหน้ารับรู้ แล้วก็สั่งสาวใช้ของเขา ขอกาแฟให้คุณฮันนี่ถ้วยหนึ่ง ไม่ต้องหวานมากนะ ค่ะ ลำไยรับคำแล้วก็รีบปฏิบัติตามคำสั่ง แต่กระนั้นหูก็ยังได้ยินมาลาตีกล่าวชมแสนสวงเสียงอ่อนเสียงหวาน ส่วนของฮันนี่น่ารักจังเลยค่ะ ยังจำได้เสมอว่าฮันนี่ชอบอะไร จบบทที่ 24